สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผมมาร์คเบเกอร์เกมเมอร์กับเกม Ragnarok Origin นะครับ วันนี้ครับผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ Bard หรือว่า Gypsy สาย Flame Rhapsody ซึ่งเป็นสายที่จะทำให้อาชีพนี้เนี่ยสามารถที่จะไปไหนมาไหนคนเดียว โดยเฉพาะกับการฟาร์มเนี่ยได้ง่ายเพิ่มมากยิ่งขึ้น ซึ่งรายละเอียดต่างๆนะครับจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เรามาดูไปพร้อมๆกันได้ในคลิปนี้เลยครับ อยากเติมเกม Ragnarok ต้องร้านจูบิโกช็อปไม่ว่าจะเวอร์ชั่นไหนก็เติมได้หมด เติมเร็วบริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่หาย ไม่คามุย เพราะว่าจดทะเบียนเป็นบริษัทไว้ใจได้ 100%ก็ทักเลยดิ Facebook Fanpage จูบิโกช็อปหรือว่า Official Line @จูบิโกนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ส่วนแรกนะครับ นั่นก็คือส่วนของการอัพ status โดยในส่วนของ status ที่ผมอัพตามมาเลยนั่นก็คือค่า Dex ครับ เนื่องจากว่าค่านี้เนี่ยเป็นค่าที่จะช่วยเพิ่มค่า PATK ให้กับอาชีพนี้เนี่ยได้เยอะที่สุดแล้ว ส่วนค่า STR นะครับก็จะเป็นค่าที่ผมอัพตามมา ถึงแม้ว่าจะไม่สามารถช่วยเพิ่มค่า PATK ได้เยอะเทียบเท่ากับสายโจมตีระยะประชิดอาชีพอื่นๆนะครับ แต่อย่างน้อยเนี่ยก็ช่วยเพิ่มในส่วนของค่า PATK เหมือนกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับหากใครที่มีค่า PATK เยอะอยู่แล้วนะครับ จะเปลี่ยนจากการอัพค่า STR ไปเป็นค่า VIT เนี่ยก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันก็จะทำให้เรานั้นสามารถที่จะยืนรับ damage ในตอนที่ฟาร์มเนี่ยได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ มาดูในส่วนของการอัพ skill กันบ้างนะครับ ผมจะขออนุญาตแนะนำแต่เฉพาะในส่วนของ skill ที่สำคัญของสายนี้เท่านั้น โดยในส่วนของ skill แรกนะครับที่เราจำเป็นต้องอัพเลยนั่นก็คือ Hip Shaker โดยสำหรับความสามารถนะครับก็คือเมื่อเราทำการกดใช้งานแล้วก็จะเข้าสู่ Solo Dance โดยจะทำการสร้างความเสียหายนะครับให้กับศัตรูที่อยู่บริเวณโดยรอบ เป็น damage กายภาพแบบไร้ธาตุนะครับจำนวน 500% บวกกับอีก 400 ต่อวินาที ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเอฟเฟกของ skill นี้เนี่ยจะคงอยู่ในช่วงระยะเวลา 60 วินาที หรือจนกว่า mana ของ Dance เนี่ยจะหมดลง ส่วนอีกหนึ่ง passive นะครับที่เราจะอัพมาเพื่อเพิ่มความสามารถให้กับ skill Hip Shaker นะครับนั่นก็คือพลิกแพลงตามสถานการณ์ โดยจะทำการสร้างความเสียหายกายภาพแบบไร้ธาตุนะครับเป็นจำนวน 400% บวกกับอีก 200 ให้กับศัตรูเพิ่มเติมอีกเป็นจำนวน 1 ครั้ง เล็ก1 Passive Skill นะครับที่ไม่อัพมาเลยก็คงจะไม่ได้นั่นก็คือ Wonderland Music โดยในทุกครั้งนะครับที่เราใช้งาน skill Solo เนี่ยก็จะได้รับ Fantasy Chord นะครับมาเป็นจำนวน 1 stack ซึ่งในแต่ละ stack นั้นก็จะช่วยเพิ่มค่า P damage นะครับเป็นจำนวน 5% แล้วก็ Healing Bonus อีกเป็นจำนวน 5%ด้วยกัน สะสมได้สูงสุด 5 stack นะครับโดยรวมแล้วนะครับก็จะได้ทั้งในส่วนของ P damage แล้วก็ Healing Bonus มาสูงสุดถึงอย่างละ 25% กันเลยทีเดียวแล้วครับ ทีนี้นะครับเมื่อเราทำการเปลี่ยน High Class เป็น Gypsy เนี่ยความสามารถในการสร้างความเสียหายของเราเนี่ยจะดีได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ เริ่มต้นกันที่ Passive Skill Gorgeous Posture ก่อนเลย โดย Passive Skill นี้นะครับจะช่วยเพิ่ม P Damage ให้กับเราเนี่ยได้สูงถึง 20%อีกทั้งนะครับก็ยังจะช่วยลดสกิล Global Cooldown ให้อีกเป็นจำนวน 10%ด้วยกัน สกิลต่อมานะครับเป็น buff นั่นก็คือ Battle Theme ที่จะช่วยเพิ่ม P ATK ให้กับเราอีกเป็นจำนวน 100 หน่วย อีกทั้งนะครับการที่ช่วย boost ในส่วนของ P Def แล้วก็ M Def เพิ่มเติมให้กับเราเนี่ยก็จะทำให้เราสามารถยืนรับ damage ได้ดีมากยิ่งขึ้นในตอนฟาร์ม ส่วน Final Rhapsody นะครับสกิลนี้เนี่ยเป็นสกิลที่สามารถสร้างความเสียหายได้รุนแรงที่สุดในบรรดาสกิลทั้งหมดของอาชีพนี้แล้วล่ะครับ โดยหลังจากที่เรานะครับทำการเก็บ Fantasy Chord ได้จนครบ 5 stack นะครับเราจะสามารถกดใช้งานสกิลนี้ได้ โดยจะทำการสร้างความเสียหายนะครับให้กับศัตรูที่อยู่บริเวณโดยรอบเป็น damage กายภาพแบบไร้ธาตุนะครับจำนวน 1,500% damage ด้วยกัน ในช่วงนี้นะครับสกิลนี้เนี่ยอาจจะยังคงไม่สามารถที่จะ counter damage เพิ่มเติมได้ เพราะว่าไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลง attribute ของตัวอาวุธได้นะครับ แต่ว่าในตอนที่Scholar มาและเราสามารถที่จะเคลือบธาตุให้กับอาวุธได้เนี่ยในตอนนั้นนะครับสกิล Final Rhapsody เนี่ยก็จะสามารถสร้างความเสียหายได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยทีเดียวแล้วครับ มาต่อกันที่ส่วนของ Equipment หรือว่าของสวมใส่นะครับ เริ่มต้นกันที่ส่วนของอาวุธ ผมก็จะเลือก option ของ Divine Armament เป็น Flame นะครับ ที่จะช่วยเพิ่ม damage สกิลธาตุไฟเป็นจำนวน 17%และเมื่อเรานะครับทำการใช้งานสกิล Hip Shaker นะครับ ก็จะทำการ Auto Cast Flame Rhapsody นะครับ ออกมาทำการโจมตีศัตรู โดยในทุกๆวินาทีนะครับ ก็จะสร้างความเสียหายกายภาพธาตุไฟไปจำนวน 800% damage ใน PVP 200% damage ให้กับศัตรูมากสุดนะครับ เป็นจำนวน 10 เป้าหมายในช่วงระยะเวลา 10 วินาทีด้วยกัน หากเราทำการตีบวก 6 ได้นะครับ ก็จะช่วยเพิ่ม PATK เป็นจำนวน 12%บวก 10 นะครับ ก็จะช่วยเพิ่มระยะให้ Flame Rhapsody เนี่ยสามารถสร้างความเสียหายได้กว้างเพิ่มมากยิ่งขึ้น เป็นจำนวน 1 ช่องด้วยกัน และสุดท้ายกับการบวก 15 นะครับ Flame Rhapsody เนี่ยจะสามารถสร้างความเสียหายได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น 50%และก็ยังสามารถที่จะสร้างความเสียหายแบบไม่สนเกราะกายภาพได้อีกเป็นจำนวน 50%ด้วยกันครับ ซึ่งอาวุธชิ้นนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นอาวุธเพียงชิ้นเดียวเท่านั้นของ Bard แล้วก็ Dance ที่มีความสามารถในการสร้างความเสียหายแบบไม่สนเกราะ ซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญมากๆใน Ragnarok Origin 2.0 นี้ครับ ในส่วนของชุดเซตนะครับผมก็จะเลือกใส่เป็นเซต Trailblazing ครับ จริงๆ เซตนี้เนี่ยอาจจะเพิ่มค่า ATK ได้ไม่สูงเท่ากันกับสายที่เน้นโจมตีกายภาพระยะประชิดนะครับ แต่ก็จะมีความสามารถในการเพิ่มค่า P damage มาให้นะครับเป็นจำนวน 5%ด้วยกัน แต่สำหรับใครนะครับที่มีค่า P ATK เยอะแล้ว และอยากจะยืนได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับก็อาจจะเปลี่ยนไปใส่เป็นเซตแทงก็ได้ ค่า ATK เนี่ยก็จะหายไปประมาณ 150-200 หน่วยครับ ต่อกันที่ส่วนของประดับนะครับ ในช่วงเลเวล 95 เนี่ยก็จะมี Grim Heart ครับที่น่าสนใจ ช่วยเพิ่มค่า PATK นะครับ ค่า Dex แล้วก็หากเรานะครับมีค่า Dex มากกว่า 150 หน่วย ก็ยังจะเพิ่มค่า Flee หรือว่าค่าหลบหลีกให้อีกนะครับเป็นจำนวน 20 หน่วย หากบวก 10 ได้นะครับก็จะช่วยเพิ่ม PATK เป็นจำนวน 25 หน่วย แล้วก็บวก 15 นะครับจะช่วยเพิ่ม P damage เป็นจำนวน 3% ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราจำเป็นที่จะต้องใส่ Grim Heart เนี่ยควบคู่กับ Phantom Thief Ring นะครับหรือว่า Burger Ring นั่นเอง โดยหากเรานะครับสามารถหามาใส่ได้จนครบเซตนะครับในทุกๆการตีบวก 3 เนี่ยก็จะช่วยเพิ่มค่า P damage เป็นจำนวน 0.5% สามารถที่จะเพิ่มได้สูงสุดเนี่ยถึง 5%กันเลยทีเดียว ทีนี้นะครับเรามาดูประดับที่มีเลเวลต่ำลงมากันบ้าง นั่นก็คือในช่วงเลเวล 85 ครับ ก็จะมี Lord of Nail นะครับเป็นประดับที่ช่วยเพิ่มในส่วนของค่า PATK นะครับ STR แล้วก็ Dex ให้กับเรา อีกทั้งนะครับในทุกๆ 10 STR เนี่ยก็จะช่วยเพิ่มค่า PATK อีกเป็นจำนวน 4 หน่วย และหากเรานะครับทำการตีบวกไปที่ระดับ 5 นะครับก็จะช่วยเพิ่มค่า STR แล้วก็ Dex เพิ่มเติมให้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับหากใครที่ไม่ได้เน้นอัพค่า STR หรือว่ามีค่า STR ไม่สูงมากนะครับก็อาจจะเปลี่ยนมาใส่เป็น Rhinoceros Glove ก็ได้ครับ ประดับชิ้นนี้นะครับจะมีความสามารถในการเพิ่ม Range P Damage นะครับหรือว่าการสร้างความเสียหายระยะไกลเป็นจำนวน 2%แล้วก็เพิ่มค่า Dex ให้ด้วยนะครับค่อนข้างที่จะเหมาะแก่การเอามาใช้งานร่วมกันครับ ต่อกันที่ส่วนของการ์ดนะครับ ในส่วนของการ์ดอาวุธเนี่ยผมก็จะยังคงเลือกใช้เป็นการ์ดที่เน้นทำ damage ได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นตาม monster หรือว่าบอสตามธาตุเผ่าขนาดนะครับ แต่ต้องทำความเข้าใจไว้อย่างหนึ่งว่าเวลาที่ใช้งานการ์ดพวกนี้เนี่ยในเรื่องของการฟื้นฟูพลังชีวิตก็อาจจะไม่เยอะมาก ดังนั้นนะครับเราเลยจำเป็นที่จะต้องทำการสลับสับเปลี่ยนไปใช้การ์ดที่ช่วยเพิ่มค่า PATK เยอะๆ เวลาที่เราเนี่ยจะต้องเน้นฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับเพื่อนๆที่อยู่ในปาร์ตี้ต่อมานะครับก็คือในส่วนของเสื้อเกราะครับผมก็เลือกใส่เป็นเปโกเปโกการ์ดนะครับผ้าคลุมเนี่ยผมเลือกใส่เป็น Equip Card 1ใบนะครับก็เป็นการ์ดที่สามารถใช้งานได้เป็นวงกว้าง แต่ว่าอีก1สล็อตเนี่ยก็อาจจะเลือกใส่เป็นการ์ดที่ช่วยลด damage ธาตุต่างๆ ที่ได้รับลงนั่นเอง ต่อมาก็คือในส่วนของรองเท้าครับผมเลือกใส่เป็น Velit Card ทั้ง2ใบเลยครับการ์ดใบนี้เนี่ยตอบโจทย์นะครับเพราะว่าเพิ่มทั้งในส่วนของ Max HP แล้วก็ Max SP ในส่วนของประดับกันบ้างครับผมก็จะเลือกใส่เป็น Greatest General นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับหากใครที่ย้ายมาจาก Sniper เนี่ยอาจจะใส่ซีรอมไปก่อนก็ได้ เพราะว่าซีรอมเนี่ยช่วยบวกค่า Dex ให้ได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับก็เลยเพิ่มค่า PATK ขึ้นมาได้สูงไม่แพ้กัน แต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วนะครับ Greatest General ที่ทำการ Awake 3 เนี่ยก็จะยังคงเป็นการ์ดที่ให้ในส่วนของค่า PATK เนี่ยได้สูงที่สุดอยู่ดีครับก็สามารถที่จะเลือกใส่ได้ตามความถนัดได้เลยแล้วก็ในส่วนสุดท้ายนะครับนั่นก็คือในส่วนของหมวกครับผมก็จะเลือกใส่เป็นแชมป์หรือว่าหนูท่อนะครับการที่ช่วยเพิ่มในส่วนของค่า PATK และยิ่งเรานะครับทำการ awake ขึ้นมาได้สูงมากเท่าไหร่ นอกจากจะเพิ่มค่า PATK ที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับก็ยังจะช่วยบวกในส่วนของพลังชีวิตเพิ่มเติมให้อีกด้วยครับ ในส่วนของ Verus Core หรือว่าระบบเฟืองกันบ้างนะครับ โดยสำหรับเฟืองที่จำเป็นนะสำหรับสาย Flame Rhapsody เนี่ยจริงๆต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่ได้มีเฟืองที่ support สายนี้โดยตรง แต่ก็จะมีเฟืองที่จะมาช่วย boost damage แบบอ้อมๆให้กับสายนี้ได้ เริ่มต้นกันที่เฟืองแรกครับ นั่นก็คือ OI ที่จะช่วยเพิ่มค่า PATK ให้เป็นจำนวน 15 หน่วยนะครับในทุกๆเลเวลที่เราทำการอัปเกรดสกิลนี้ ซึ่งหากเรานะครับอัพ OI ไปได้ที่เลเวล 10 นะครับเราก็จะได้ PATK มาเป็นจำนวน 150 หน่วยกันเลยทีเดียว เฟืองต่อมาครับก็คือ Rhapsody Final โดยสำหรับความสามารถของเฟืองนี้นะครับก็คือจะทำการลด cooldown ของ Final Rhapsody ลงนะครับเป็นจำนวน 3 วินาที อีกทั้งนะครับก็ยังจะช่วยเพิ่ม damage ให้กับสกิลนี้อีกด้วยสูงถึง 15%ด้วยกัน แต่ว่าเฟืองนี้เนี่ยอาจจะหายากหน่อยนะครับเพราะว่าจะมีแต่เฉพาะในเฟืองแดงเท่านั้น ส่วนอีกหนึ่งเฟืองนะครับที่หายากไม่แพ้กันแล้วก็มีแต่เฉพาะในเฟืองแดงเหมือนกันนะครับนั่นก็คือ Fantasy Concerto โดยสำหรับความสามารถนะครับก็คือในทุกครั้งที่เราทำการใช้งานสกิลโซโล่นะครับเราจะได้ Fantasy Chord เพิ่มมากยิ่งขึ้นอีกเป็นจำนวน1 stack และในแต่ละ stack นะครับก็จะช่วยเพิ่ม P Damage มากขึ้นเป็นจำนวน 3%รวมไปถึง Healing Effect เองเนี่ยก็จะถูกเพิ่มได้มากยิ่งขึ้นด้วยเป็นจำนวน 4%ครับ ส่วน option ทั่วไปนะครับที่อาจจะติดมาในเฟืองดาว หรือว่าจะใช้เดี่ยวๆก็ได้นะครับกรณีที่ยังไม่มี Premium Skill ให้ใช้งาน ก็สามารถที่จะหยิบเอาเฟืองที่มีความสามารถในการ boost damage ที่นิยมใช้กันเนี่ยมาใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Bloodthirst Cold Blood Core Overload หรือว่า Mana Range Boost เนี่ยก็ล้วนแล้วแต่สามารถเอามาใช้งานร่วมกันได้ทั้งสิ้นครับ ในส่วนของขนนกเองนะครับก็ยังคงไม่พ้นการพยายามหาขนนกที่มีความสามารถในการเพิ่มค่า Ignore PDEF นะครับด้วยความที่ปัจจุบันเนี่ย monster มีค่า Def ที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับดังนั้นนะครับเราก็เลยเหมือนถูกบังคับให้จะต้องหาค่า Ignore PDEF เนี่ยให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ซึ่งขนนกทองพวกนี้เนี่ยก็ช่วยได้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลย ส่วนขนนกม่วงนะครับก็เลือกใส่เป็นขนนกที่บวกค่า Dex ครับเพราะว่าค่า Dex เนี่ยเป็นค่าที่ช่วยเพิ่มค่า P ATK ให้กับอาชีพนี้เนี่ยได้เยอะที่สุดแล้ว ในส่วนของรูปปั้นเองก็ไม่แพ้กันนะครับ รูปปั้นที่1ถึง4นะครับในช่องที่3เนี่ยจะมีความสามารถในการเพิ่มค่า Ignore P Def เหมือนกันทั้งสิ้นเลยนะครับ อีกทีนึงเนี่ยก็เป็นรูปปั้นทองครับลำดับที่ 5 ก็มีความสามารถในการเพิ่มค่า Ignore P Def เหมือนกัน หากใครนะครับสามารถที่จะอัพช่องพวกนี้นะครับไปที่ระดับสูงๆเนี่ยเราก็จะมีค่า Ignore P Def ที่เพิ่มขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรครับ เอาเลยครับหลังจากที่เราเนี่ยบิวตัวละครไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาดูในส่วนของภาพรวมกันครับโดยสำหรับ Bard หรือ Dance สาย Flame Rhapsody นี้เนี่ยต้องยอมรับเลยนะครับว่าเป็นสายที่จะทำให้อาชีพนี้เนี่ยฟาร์มได้ง่ายที่สุดในบรรดาทุกสายแล้วละครับเนื่องจากว่ามีความสามารถในการสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างนะครับอีกทั้งนะครับตัว Flame Rhapsody เนี่ยก็ยังมีความสามารถในเรื่องของการสร้างความเสียหายแบบไม่สนเกราะซึ่งเป็นค่าที่มีความจำเป็นมากๆนะครับใน Ragnarok Origin 2.0 นี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ต้องทำความเข้าใจเอาไว้ก่อน ว่าตัว Flame Rhapsody เองเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็น Sustain Damage ก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวเลข Damage ของ Flame Rhapsody นั้นจริงๆเนี่ยก็ไม่ได้สูงมาก แต่ด้วยความที่สามารถสร้างความเสียหายได้อย่างต่อเนื่องเนี่ยก็เลยมาชดเชยกันได้ แต่ในส่วนของสกิลที่ช่วย burst damage ได้อย่างแท้จริงเนี่ยนั่นก็คือ Final Rhapsody หรือว่า Fantasy Rhapsody นั่นเองครับ เป็นสกิลที่สามารถสร้างความเสียหายได้รุนแรงที่สุดนะครับ และสามารถที่จะนำมาใช้ควบคู่กันได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว จะเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในสกิลที่ถูกออกแบบมาสำหรับสายนี้โดยเฉพาะก็ได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่างที่ผมบอกไปครับ ว่าสายนี้เนี่ยไม่ค่อยมีเฟืองที่ support มากนัก ซึ่งหากเรานะครับต้องการใช้งานเฟืองที่ดูแล้วจะดูเข้าที่เข้าทางมากที่สุดเนี่ยก็จะต้องหาเป็น option ที่อยู่ในระดับเฟืองแดงกันเลยทีเดียว ซึ่งหากใครนะครับสามารถเป็นเจ้าของเฟืองที่ผมแนะนำมาได้ ก็จะสามารถสร้างความเสียหายได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยละครับ ฟังในส่วนของข้อดีกันมาเยอะแล้วนะครับ มาดูในส่วนของข้อเสียกันบ้างครับ เรื่องแรกเลยก็คือถึงแม้ว่าสายนี้นะครับจะมี damage เพียงพอต่อการที่จะไปไหนมาไหนคนเดียวได้สะดวกเพิ่มมากยิ่งขึ้นเนี่ยอย่างเช่นการฟาร์มเป็นต้น แต่ว่าการลงโหมดต่างๆแล้วนะครับการสวิตช์กลับไปเป็นสาย support เหมือนเดิมเนี่ยน่าจะตอบโจทย์กว่า เพราะว่าหากเทียบ damage กับสายอื่นๆแล้วนะครับก็ค่อนข้างที่จะน้อยกว่าเยอะพอสมควรเลยทีเดียว นอกจากนี้นะครับด้วยความที่เราเนี่ยจะต้องทำการเปลี่ยนอาวุธจาก Legendary มาเป็น Flame นะครับซึ่งข้อดีอย่างเห็นได้ชัดเลยเนี่ยก็คือเราสามารถที่จะสร้างความเสียหายได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้น แต่ข้อเสียที่เห็นได้ชัดเลยเช่นเดียวกันนั่นก็คือตัวเราเนี่ยจะบางลงค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร อย่างที่เรารู้กันดีนะครับว่า Bard แล้วก็ Dance เนี่ยไม่ได้มีความสามารถในการถือโล่ ดังนั้นนะครับอาวุธที่มีความสามารถในการลด damage ที่ได้รับลงอย่าง Legendary เนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยถึกขึ้นมาได้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร แต่การที่เราต้องเปลี่ยนจาก Legendary มาเป็น Flame เนี่ยความสามารถในการที่จะทำให้เรายืนรับ damage ได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นก็จะหายตามไปด้วยนั่นเองครับ สุดท้ายเลยนะครับนั่นก็คือ Flame Rhapsody เนี่ยถูกล็อกให้เป็นธาตุไฟเสมอ ดังนั้นนะครับลักษณะการใช้งานเป็นวงกว้างเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เยอะเท่าที่ควรครับ และนี่นะครับก็เป็นทั้งหมดของ Dance หรือว่า Gypsy สาย Flame Rhapsody นั่นเอง ซึ่งหากใครนะครับมีอะไรอยากจะเพิ่มเติม หรือว่าสงสัยในส่วนไหนก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลย และสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER Gamer ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ